สวัสดีค่ะ มาค่ะ วันนี้แม่ติ๋วมากินกาแฟ กับผลไม้ทองคำ นะคะ อร่อยค่ะ อันนี้กาแฟดำ ก็คือไม่ได้ใส่อะไรเลย มีกาแฟกับน้ำร้อน และนี่ความหวานเราจะเอาจากตัวนี้นะคะ ผลไม้ทองคำของเราค่ะ น่าอร่อยมากเลยนะคะ งอมเลยค่ะ สุกหมดแล้วค่ะ ค่ะ สุกหมดแล้ว ทานได้หมดทุกลูกแล้วค่ะ อืม แม่ติ๋วกินกับข้าวเหนียวลืมทำคลิปค่ะ อิ่มแล้วแม่ติ๋วก็เลยมากินกับกาแฟ มานะคะ ทานกันค่ะ อืม อร่อยค่ะ ผลไม้ทองคำ ทองคำทั้งดุ้นเลย <laughs> อืม เห็นไหม อ่า พอดีพอดีกันเลย เป็นรสกลมกล่อมเลยค่ะ ลูกนี่แม่ติ๋วไปล้างแล้วนะ แม่ติ๋วจะล้างทีละลูกนะ เพราะว่ามันไปล้าง ล้างแล้วมาเก็บไว้ไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันจะเน่าเนาะ นี่เห็นไหม แม่ติ๋วล้างแล้ว ถ้าจะกินนะ ก็กัดกินได้เลยค่ะ นี่เห็นไหม อืม กินได้ทั้งเปลือกนะคะ กินได้ อืม เมล็ดใหญ่ พันธุ์นี้เนื้อเขาจะบาง แต่พูดถึงว่าทุกพันธุ์อร่อยค่ะ กัดกินเลยทั้งเปลือกเลย มันจะเป็นเนื้อเดียวกันไปหมดเลยค่ะ แม่ติ๋วเนี่ย สมกับแม่ติ๋วอ้วนนะ กินหมดทุกอย่าง ขนาดแม่ติ๋วเป็นคนป่วยนะ แม่ติ๋วกินได้หมดทุกอย่างเลย บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ ที่มากินกาแฟดำ กับผลไม้ทองคำกับแม่ติ๋วค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ